เทศบาลตำบลกกโก จัดงานแถลงข่าวสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ข้าวสารอาหารแห้ง ยารักษาโรค ที่วัดดงน้อยลพบุรี เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นายก่อพล หุนสกุล นายกเทศมนตรีตำบลกกโก ได้เป็นประธานการแถลงข่าว โครงการสืบสานงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ วันออกพรรษาประจำปี 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้และสัมมนาเทศบาลตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี กรมรบพิเศษ เรือนจำกลางจังหวัดลพบุรี สถานศึกษา พร้อมบริษัทห้างร้านในพื้นที่ตำบลกกโก ร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ ซึ่งงานดังกล่าวนะครับกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 ตุลาคม 2567 ณ วัดดงน้อย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันในพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ พระภิกษุสงฆ์ 40 รูป ภายใต้แนวคิดตักบาตรข้าวต้มลูกโยน ข้าวสารอาหารแห้ง ยารักษาโรค ชมขบวนแห่เทวดา นางฟ้า มหาศรัทธาบูชาพระพุทธไสยญาติที่มีความยาว 45 เมตร กว้าง 4 เมตร และสูง 16 เมตร ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามวิถีไทย เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ซึ่งพระสงฆ์จำนวน 40 รูป จะได้เดินลงมาเพื่อมารับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนที่มารอใส่บาตรกัน พร้อมด้วยขบวนนางรำสีกกโก และวงดนตรีมโหรีสุดอลังการ ชมการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ช็อปไปกับตลาดวัฒนธรรมกกโก พบกับอุ้มภัทรานิตแป้นจันทร์มิสแกรนด์ลพบุรี 2025 โดยมีพระครูจันทสิริธร หลวงพ่อสารัน เจ้าอาวาสวัดดงน้อย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์สำหรับการตักบาตรเทโวโรหณะ หรือการตักบาตรเทโว จัดขึ้นในวันแรม1ค่ำเดือน 11 หลังจากวันออกพรรษาแล้ว 1 วัน เพื่อระลึกถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กลับมายังโลกมนุษย์ หลังจากเทศนาอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดาในเทวโลก โดยพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันทำบุญใส่บาตรพระพุทธเจ้า ด้วยข้าวสารอาหารแห้ง อาหารสดข้าวต้มลูกโยน และดอกไม้ธูปเทียน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สืบทอดพระพุทธศาสนาและได้กระทำสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
ในวันที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นี้นะครับ ทางวัดดงน้อยของเรานะครับตำบลกกโกเราได้จัดงานประเพณีตักบาตรเทโวขึ้นนะครับโดยบริเวณตรงนี้นะครับเป็นสถานที่จัดงานนะครับในงานก็จะมี ตรงบริเวณทาง พระนอนใหญ่ของเรานะครับ เราก็จะมีเป็นเนรมิตเป็นสวรรค์นะครับ จะมีหมอกควันอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เมื่อประตูสวรรค์เปิดมาก็จะเป็นขบวนของเรานางฟ้าเทวดานะครับ แล้วก็มีเสลี่ยงพระนะครับ แล้วก็มีบาทใหญ่มีพระ 40 รูปด้วยกันนะครับ ก็แบ่งเป็น2แถวแถวละ20 รูปนะครับ ก็จะเดินลงมานะครับ ในขบวน ก็จะมีการเดินขบวนมาจนสุดงาน แต่ว่าที่สำคัญก็คือ คนที่มาตักบาตรทุกท่านนะครับ จะนั่งนะครับ จะนั่งแล้วก็ จะนั่งตักบาตรกันนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เห็นรูปขบวนอันสวยงามของขบวนแห่ของเราได้อย่างชัดเจนนะครับ ยังไงขอเรียนเชิญนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโกโกนะครับ ชาวจังหวัดลพบุรี และก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงกันนะครับ มาร่วมงาน ประเพณีตักบาตรเทโวที่วัดดงน้อยของเรานะครับ แล้วก็ร่วมกัน ซื้อ จับจ่ายใช้สอยนะครับ เพราะว่าเราจะมีตลาดวัฒนธรรมอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมงานกันโดยพร้อมเพรียงกันครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาตักบาตรเทโวโรหณะประจำปี 2567 ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้ มาตักบาตรเทโวข้าวต้มลูกโยนและข้าวสารอาหารแห้งกันนะคะ ที่วัดดงน้อย ตำบลกกโก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ